สวัสดีจ้ายายเอ็มพาเลาะจ้าขับปลาบรรยากาศฝนตกลิ้นเด้อจ้าพี่น้อง พิกัดกับป่าบ้านโนมิกตำบลหัวขาอำเภอบุทุลิกจ้ามาลุ้นกับยายว่าสิมานหรือบ่มานจ้า แต่ว่ายายกับพ่อเลยเก็บมาแน่เลยจ้าพี่น้องนี่ยายเช้าให้เบิ่งเด้อจ้า จ้ายายเก็บมาแน่เลยจ้านี่นี่ตาหนึ่งจ้า ฝนตกแห้งจ้าพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งเนาะจ้า นี่จ้า สองแดอัน สองจูมจ้าพี่น้อง จ้ะจูมหนึ่ง มีสำนีบ่จ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะสิถ่ายท่ามาพี่น้องเบิ่งได้สำไดเนาะจ้ะฝนตกแห้งจ้ะพี่น้อง ข้าบ่มาก็อยากมาจ้ะพี่น้อง เอาอีกจ้ะบ้านหนึ่ง นี่จ้ะ โอ้ยจ้ะพี่น้อง พออีกสองจุ่มจ้ะพี่น้อง เป็นระโงกเหลืองจ้ะ จ้ะจุ่มหนึ่ง เขาสองดอกจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะนี่เห็นบ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เพิ่นเขาคือกันจ้ะ จะเห็นบ่ล่ะนี่ ข้างกระตาคือเก่าเราเก็บไปสองจูมบ่หันจ้ะพี่น้องบ่เห็นเพิ่น นี่จ้ะก็ย้อนจะบ่ให้มันบานถิ่มเนาะจ้ะพี่น้อง สองจูมจ้ะ หนึ่ง แดงข้ามดอกหนึ่งจ้ะ ถ้าเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้า จ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ ดอกประทันใหญ่จ้ะพี่น้องคนออกใหม่เด้อจ้ะนี่ จ้ะ มันคนเกิดแดงข้ามันเกิดแดงข้าเน่านะจ้ะ ดอกหนึ่ง เนี่ยคอยแตงเอาเนาะจ้ะฝนตกลิ้น แห้งจ้ะพี่น้องสิเป็นขี้บ่ย่างพี่น้องเมืองปะไดเด้อจ้ะ จ้ะ นางเตะเพิ่นจ้ะพี่ดอก งามเลยจ้ะนี่ หัวกระลุดเนาะจ้ะพี่น้อง ลุดก็คือเก่าละจ้ะนี่ ดอกหนึ่งจ้ะ เพิ่นไหว้แล้วบ่จ้ะพี่น้องเพิ่งแดง เพิ่นออกมาสองสามมื้อแล้วจ้ะ โอ้พุ่นจ้ะดอกหนึ่งใหญ่เลี้ยวเห็นอยู่จ้ะดอกหนึ่งจ้ะ หากินยากจ้ะพี่น้องงามอยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ มันแม่นจูมเลื่อนลูกมันจ้ะพี่น้องเห็นอยู่บ่จ้ะนี่ แม่จ้ะนี่นี่มีเท่านี้ว่ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ บอนยายเก็บมันบ่หลายคือเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องปองปาย ปัสสาวะยายเคยเก็บมันห่างแท้มันบ่ค่อยมีจ้ะมาเล่มเอาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ให้ก็ได้หลายจิเต็มตาแล้วล่ะจ้ะแต่เห็นตาหนึ่งจ้ะเป็นละโงกบานเขาจ้ะพี่น้อง ยายบ่ได้มาว่านนี่ ดอกหนึ่งจ้ะ พอดีแล้วเพิ่นเป็นเสือเพิ่นเนาะจ้ะนี่เห็นบ่นี่จ้ะเป็นเสือเพิ่นจ้ะ จ้ะดอกหนึ่ง จ้ะผลน้ำเพิ่นเลยจ้ะงามดีจ้ะ ผลน้ำมันเป็นลายนี่พี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ยเหลือแต่ดอกมัน จ้ะดอกหนึ่งจ้ะนี่ จ้ะดอกหนึ่ง ไม่ใช่นี่ จ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะท้องเพิ่นเห็นบ่จ้ะนี่ เปิดน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง จ้ะงามจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ แกงแสบเพื่อกันเด้อจ้ะชนิดนี้ พอเราโงกเหลืองเลยจ้ะพี่น้องหมูนึงจ้าโอ้ยงามจ้ะพี่น้อง กำลังออกจากตามันจ้ะนี่ นี่จ้ะ โอ้ไปจุ่มเลยจ้ะพี่น้องสี่ห้าดอก นี่จ้ะ นี่จ้ะไข่หนึ่งเห็นว่าจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะไข่หนึ่ง ไข่หนึ่งจ้ะ พ่อน้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ แกงแสบแกงนัวคือกันเด้อจ้ะแกงหวานจ่อยๆจ้ะ แกงลงไปแหละค่ะ บ่อยากว่างข้ามเขาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ยายเก็บดอกบานเมื่อเช้าจ้ะฝนตกแห้งยายก็บ่เห็น เห็นบ่จ้ะให้ยายเหยียบ หลุดออกเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้อง แต่ว่าดอกบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ เนาะ จิ้มก็ บ่ได้จิ้มยากเลยจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ มันจะได้จิ้มยากพี่น้อง เออ พี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ เพิ่งน้ำบ่อยจ้ะพี่น้อง จะดอกหนึ่งจ้ะ คาร่าอีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ก็ขมอยู่จ้ะแต่ว่าขมบ่แห้งเด้อจ้ะนี่ จ้ะดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ถ้ากับฝนตกนะจ้ะ นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งจ้ะ บางคนไปเกินเฮ็ดเผิงเทียนบางคนก็เอิ้นคาลาย แต่แต่ก็จะเอิ้นเนาะจ้ะแต่แต่ละบ้านบ่คือกันจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องย่าบ่ได้เข้ามาเฒ่าเบิดจ้ะนี่ สิเอาได้บ่ได้จ้ะนี่เห็นบ่จ้ะนี่ เฒ่าเบิดจ้ะพี่น้องเห็นบ่พี่ยาวไปพี่จ้ะ แต่บ่ได้เข้ามาเบิ่งเนาะจ้ะบ้านนี่ เพิ่งขมจ้ะพี่น้อง บางคนเกินขาลายเด้อจ้ะพี่น้องขาลายชนิดหนึ่งจ้ะนี่จ้ะ เป็นเงาเป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ พออีกสองจูมพี่น้อง อุ้ยงามดีจ้ะ เด้อจ้ะยายจะเก็บหมูนี่มันจะได้จักดอก มันจะพี่น้องเบิ่ง แต่จูมหนึ่ง จ้ะ แล้วจะบ่เคลียร์เด้อจ้ะจะเอาจีมเอาแต่อันนี้จ้ะพี่น้อง จ้ะ เสียละมื้อหน้ามาก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะเห็นบ่ยายสิเปิดให้เบิ่งเห็นบ่จ้ะนี่ จิ้มก็บ่ถนัดพี่น้องมือเดียว ยายสิเปิดให้เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ล่ะนี่ จ้ะ ยายเก็บมาเมื่อเช้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะฝนตกแฮงแฮงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ฝนตกแฮงแล้วยายก็เลยจีนมาเลย ก็ออกอยู่จ้ะแต่ก็คือว่าล่ะจ้ะพี่น้องแล้วแต่คนสิตามเบาเด้อจ้ะ พี่น้อง ออกหน่อย คอยจิ้มคอยหาไปสั่นละจ้ะนี่ โอ้ ยายจะเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะหมู่นี่ นี่จ้ะหมู่นี่จ้ะพี่น้อง แต่หมู่ละซ้ำนี่ก็ดีใจเด้อเนาะจ้ะ มาจากสรุปผลงานนำยายเอ็มพาหล่อจ้ะ ตัวนี้ก็ยอดมันจ้ะมันอยู่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกเป็นเห็ดเผิงจ้ะ เป็นร่วมๆแล้วจ้ะเป็นเห็ดละโงกจ้ะเห็ดดอกบ่มีเด้อจ้ะพี่น้องพองปลายจ้ะ งามอยู่เด้อจ้ะพี่น้องงามบ่จ้ะ คิดมันสุดยอดจ้ะพี่น้องเข้ามาคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อจ้ะจ้ะยายเอ็มพาเลาะจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า เห็ดบดินจ้ะพี่น้องงามๆจ้ะพี่น้องพร้อมขายแล้วจ้ะอยู่ตลาดปลาบ้านน้องเมกเด้อจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่นี่จ้ะ เดี๋ยวตุบประท่านได้แพ็ค เปิงเขาร่วมจ้ะพี่น้องนี่ มาจ้ะนี่ จ้ะ ขาวดินงามๆจ้า นี่บ่ท่านได้ให้จ้ะพี่น้องเห็นบ่จ้ะนี่ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า